อืม หมา หมาอะไรกินกล้วย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพังใบเฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะ ก็
สวัสดีครับ
มาพบกับควาญจ่อยเช่นเก่าเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดอิหยังกันนั่น
เราจะเอาอาหารมาให้พ่อพลายลันตาครับผม
เอาอาหารมาให้พ่อพลายลันตานะคะ
ครับผมแต่มี
แต่ว่า
มี มีน้อง
มีแขกพิเศษ มีแขกพิเศษ กินกล้วย
เขา
กินกล้วยไปหนึ่งลูกแล้วนะคะ
เขาเป็นอันนี้นะครับ เขา เขาถือ ไอเขา เขากินเจครับ
อ๋อเขากินเจ
อืมเขากินเจ
อุ้ยกินกล้วยนะคะ อุ้ยแสนรู้มากๆเลยค่ะ อุ้ยสุนัขอะไรกินกล้วย
เป็นตาสังเท
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นค่ะพี่น้องคะ
อ่ะ นี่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 ข้างบน
โอ้ยมากินกล้วยน้ำค่ะพี่น้องเป็นตาแสบเลยล่ะอุ้ยข้าเจ้ากินเป็นตาแสบแห้งค่ะ เหมือนจะเป็นของโปรดเลยนะเนี่ย ของโปรดเลยใช่ไหมคะ
เราจะเอาอาหารนะครับผม มาเยี่ยมว่าเป็นยังไงตกมันไหม เท่าที่ดูนะครับผมเบื้องต้นนะครับ สงสัย เท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับผมสงสัยจะกั้นนะครับผม ตกไม่ออกนะครับผม
น้ำมันไม่ไหลนะคะพ่อพลายลันตานะคะ ก็เลยจะเอาผลไม้มาให้พ่อพลายลันตาได้กินนะคะ เพื่อความอ่าจะลงใจนะคะ ลดอาการหงุดหงิดนะคะ ให้ใจดีๆเนาะให้ใจดี
ครับ มาดูกันนะครับว่าควาญจ่อยจะเข้าเอาอาหารไปให้ได้ไหมครับ โดยที่ไม่มีควานไหวครับผม
เดี๋ยววันนี้จะลองเอาอาหารไปให้อีกครั้งนะคะว่า
จะมีอาการฉุนเฉียวไหม
จะมีอ่าเอฟเฟกต์อะไรไหมนะคะ จะมีการกระโดดหรือว่าดีดอะไรหรือเปล่านะคะ
ได้ยินไหมนี่ เราพูดได้ยินไหม
อะไร
เมื่อกี้ ไม่กลัวเราพูดเบาไง
ก็ได้ยินค่ะ
กลัวไม่ได้ยินนะครับผม ไป เลทโก้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คนทุกท่าน
นี่นะคะโอ้บรรจุไปด้วยกล้วยผลไม้นานาชนิดนะคะ ไปแล้วนะคะ เอา <laughs>
โอ้ย
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
ครับเร็ว
อย่ามี
ครับ
ระทึกอะไรนะคะ
นี่เร็วนี่นี่
เอาแม่นไรงัว บอกช้างบอกช้างให้ถอยนะ
เฮ้ยเร็ว
อะไรไล่หุยหุยหุย
อาทิตย์เร็วทิศ
นึกว่าเลี้ยงวัวเหอะ
ทิศเอานี่เข้าโอเคครับผมเอาไปอยู่ด้านนู้นแล้วนะครับเราก็จะเอาอาหารเฮ้ย
เขาไปอยู่ข้างในแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ
เอา
เอาแล้วนะคะ เหมือนจะไม่เชื่อฟังนะคะ ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่านะครับ อย่านะครับ
มานี่มานี่มานี่
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
มานี่เร็ว
อุ้ยโซคางนะเป็นตะลุดเถอะ ฮะ เป็นตะลุดบะโซนะ
ไหน
นั่นน่ะ ข้างขวา
ไหน นั้นเขาผูกข้างซ้าย
อุ้ย <laughs> เจ้าหมาน้อย ไม่เอาลูก โอ้โห ได้กินกล้วยกินผลไม้อย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ
นี่นะครับผมอาหารที่เราขายออนไลน์นะครับผมถึงพ่อพลายลันตานะครับ จะไม่ได้ไปร่วมนะครับผม ก็เราก็นำอาหารมาให้พ่อพลายเช่นกันนะครับผม มีบางครั้งนะครับ ที่พ่อควานแม่ควานอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับผมต้องขอโทษแม่ๆนะครับผมบางทีแล้วแต่สะดวกไม่สะดวกนะครับผมแต่ว่า เราก็นำมาให้พ่อพลายทุกครั้งนะครับผม
ค่ะ เพราะว่าบางทีเนาะเวลามันมีจำกัดค่ะแม่ๆคะ บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าบางที อ่า ต้องรีบเร่งนะคะ ด้วยเวลานะคะ ในแต่ละวันนะคะ มีงานค่อนข้างเยอะนะคะ จะต้องจัดสรรเวลานะคะ ให้ลงตัวที่สุดนะคะ บางครั้งเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปพ่อพลายลันตาลงนะคะ หลังจากที่เราไลฟ์ขายผลไม้เสร็จนะคะ เราก็จะเอามาให้พ่อพลายลันตากินแบบนี้นะคะ เป็นประจำนะคะ อ่า วันนี้นะคะ มีเวลานะคะ เวลายังพอเหลือนะคะ เราก็นำผลไม้มาให้พ่อพลายลันตานะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์หรือปฏิกิริยานะคะ กระโดดใส่ควาญจ่อยนะคะ วันนี้ วันนี้พ่อพลายแลดูเชื่องนะคะ เชื่อฟังนะคะ โอ้โห ครั้งก่อน ระทึกเลยค่ะพี่น้องคะ ย่างถือกล้วยเขามาเปี้ยว โอ้ย
แต่เขาก็ยัง
ใจสั่นอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังแบบหวาดระแวงอยู่นะคะ
แต่เขาก็ยังหวาดระแวงเหมือนกันครับ
แต่ว่าก็อ่ะยัง
กล้ากลัวเหมือนกันครับ
เชื่อฟังบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่สนิทนะคะ ยังไม่สนิทใจนะคะ ก็ต้อง อ่า ค่อยๆสังเกตอาการไปนะคะว่า แต่ละวันนะคะ อารมณ์ของพ่อพลายนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ อารมณ์ก็ขึ้นๆลงๆนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าตกมันนะคะ แต่ว่าเหมือนมันอั้นนะคะ น้ำ น้ำมันไม่ไหลนะคะ แล้วก็วัน วันไหนนะพ่อวันที่ อ่า วันไหนนะที่ปอมแปมหลุดอะ
วันจันทร์ครับผม
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ที่หลุดไปกินผักบุ้งนะ หลังจากวันที่หลุดกิน หลังจากที่หลุด ผักบุ้งมาอีกนะ ที่เราเก็บขยะพี่ใบเฟิร์นอยู่ แล้วพ่อเอาปอมแปมมาผูกไว้อะ
น่าจะวัน วันศุกร์วันศุกร์วันจันทร์แหละ
วัน วันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์
ใช่วันจันทร์
วันจันทร์นะคะแม่แม่ค่ะ ตอนที่ไลฟ์ ไลฟ์ขายผลไม้เสร็จนะคะ เอาปอมแปมกลับมาผูกไว้นะคะ
บ้าน
ใกล้ๆกับพ่อพลายลันตานะคะ อยู่ที่ อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็กลับไปนะคะ เก็บขยะของพี่ใบเฟิร์น เอาพี่ใบเฟิร์นกินน้ำให้หญ้าให้อาหารนะคะ ก็กลับมานะคะ ในขณะที่กำลังดูแลพี่ใบเฟิร์นอยู่นะคะ แม่ๆคะ หนูรัตจะเล่านาที ที่หวาดเสียวใจสั่นให้แม่ๆฟังนะคะว่า พอมาถึงนะคะ หนูรัตก็กำลังเก็บขยะ อ่า น้องปอมแปมอยู่ที่ผูกเมื่อเช้านะคะ น้องต้าเดินมาบอกนะคะว่า พี่พี่พี่ปอมแปมหลุดไปหาพลายลันตา ฮึ ใจหนูรัตนี่แบบ ล่วงไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะคะ เฮ้อ ลูกสาวข่อยเป็นหยังวะน้อ ลูกสาวข่อยเป็นหยังวะน้อ พลายลันตาแหงกำลังตกมันอยู่ โอ้ย เป็นหยังแห้งวะน้อ เป็นหยังแห้งวะน้อ โอ้ย ตาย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  คือเป็นแนวนี้น้อ แล้วก็เลยแบบเรียกควาญจ่อยนะคะ ควาญจ่อย ควาญจ่อย เธอ เธอ ปอมแปมหลุด ปอมแปมหลุดไปหาพ่อพลายลันตา ควาญจ่อยบอก จริงบ่ จริงเหรอ หนูเลยก็บอกจริงสิเนี่ย น้องตามาบอกเมื่อกี้นี่
แต่แต่เราไม่มีคลิปนะครับผม แต่คน
แต่ว่าไม่มีคลิปนะคะ เพราะว่ามาไม่ทันนะคะ
ใช่ครับผม ได้ควานเสือนะครับผม ได้ควานเสือ
ได้
ควานเสือมาจับมัดให้
ได้อ่า ได้ใครนะพ่อ
ได้ควานเสือนะครับ อ่า มาจับไว้ให้นะครับผมจับ
ค่ะได้
ครับ ได้ยินว่าควานเสือจะมีคลิปด้วยนะครับผม ต้องไปดูที่ อ่า ช่องควานเสือ <chuckles> แต่ไม่รู้
ค่ะเพราะว่าอ่าพ่อควานแม่ควานไม่มีคลิปนะ
ครับผม
เพราะ
ครับผม
เพราะว่าหลังจากที่มาถึงเนาะ ก็ปอมแปมเนี่ยก็ผูกไว้ที่หลักช้างเรียบร้อยแล้วผูกไว้ปกติแล้วนะคะ
อ่าผูก ผูกปกตินะครับผม ใช่
แต่ตอนที่เรากลับไปคือปอมแปมหลุดนะคะ
สาเหตุเนี่ย น่าจะเกิดจากการที่ ควาญจ่อยนะครับผม ผูกปอมแปมเนี่ย ด้วยการ อ้อม อ้อมขาสองรอบ สองรอบแล้วทีนี้ เราอ้อมแบบเหมือนห่างเกินไป ห่างขาเกินไป แล้วทีนี้ทำให้ อ่า ตัวเราคล้องเนี่ย มัน มัน พอมันตึงใช่ไหมครับ มันตึง มันตึง มันจะ ขามันจะ อ่า โซ่มันจะกว้าง กว้างขึ้น พอกว้างขึ้นก็ อาจจะหลุดขาออกนะครับผม
ค่ะ แต่ว่าน้องก็
ไม่ไม่ใช่
ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ควานนะคะ แล้วก็
ต้อง
บรรดาอ่าควานซุ้มเขียวเนาะ
ครับต้องขอบ ใช่ครับ
ที่มาช่วย อ่า จับน้องปอมแปมนะคะไป
ไว้ให้ครับ
ไปผูกไว้ให้นะคะ โอ้ย แม่ควานละใจหายใจคว่ำหมดค่ะ มื้อนั้นกะว่า เออ หลุดไป อั่น กินแปลงผักบุ้งเขา ก็ได้แต่ภาวนาค่ะพี่น้องคะว่าอย่าหลุดไปหาพ่อพลายลันตา ได้บ่จักมื้อค่ะ ก็หลุดมาหาพ่อพลายลันตาอีหลี ก็ยังโชคดีนะคะ ที่พลายลันตาไม่ทำอะไรน้องนะคะ ก็ถือว่า
ไม่ใช่ก็คือเขาเขาเขายังไม่ได้เข้าประจบตัวนะครับ เท่าที่ฟังเหตุการณ์นะครับผม จาก เท่าที่ฟังเหตุการณ์นะครับ ได้ยินว่าเขาจะเดินมาแล้วแหละ แต่อ่าพ่อพายเนี่ยเหมือนกระโดดใส่ทำให้เจ้าป๋อมแปมเอง ตกใจนะครับผมไม่กล้าเข้าใกล้นะครับผมอันนี้จากคำบอกเล่านะครับผม
อืม อันนี้จากคำบอกเล่านะคะ
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเก็บลูกพ่อ เก็บ เก็บ พ่อพายถอยแล้ว ถอย
นี่นะคะ
ถอยแล้ว อ่าถอยเดี๋ยวย่ามาให้กินแล้วถอย ถอย เออถอย
อ่า จะบอกได้ไหมนะคะ
ถอยลูกถอย
ก็ต้อง
ถอยพ่อพายถอยเปลี่ยนไป
ลุ้นให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
เปลี่ยนไปเร็วเออเปลี่ยนไป ไปฮึ เออ เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปดีๆ ฮึ เดี๋ยวเราจะไปเอาหญ้านะครับผมให้พ่อพายก่อนนะครับ
อ่า กินผลไม้เสร็จนะคะ ก็จะให้หญ้านะคะ กับพ่อพายนะคะ หญ้ามาแล้วนะคะ โอ้ หันเลยค่ะ หันเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะหันยังไงนะคะ
ถอย เฮ้ย เฮ้ยเลย เฮ้ย
อุ้ย เทื่อนี้หูคว่ำค่ะ หันไปเองเลยค่ะ เห็นหอบหญ้ามา ยืนเดินไปชิดเสาฝั่งโน้นเลยค่ะ แม่แม่คะ แสดงว่า เริ่มคุ้นชินกันแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่า จะคุ้นชินได้ สักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้อง ลุ้นกันเป็นระยะระยะนะคะ ว่าในแต่ละวันนะคะ จะมีอาการยังไงนะคะ วันนี้น่ารักสุดๆเลยค่ะ วันนี้พ่อพาย อ่า เชื่องมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็น อ่า พ่อพายที่ อ่า แสนน่ารักนะคะ ดั่งผ้าพับไว้นะคะ วันนี้ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ วันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะคะ จะได้อ่ารักและเอ็นดูอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ พ่อพาย ว่านอนสอนง่ายนะคะ เขาอาจจะซึมซับนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ ของควาญจ่อยนะคะ ที่มีต่อเขานะคะ เขาอาจจะรับรู้ได้นะคะว่า อ่า วันนี้นะคะ ควาญจ่อยนะคะ มาดีนะคะ รักและเอ็นดูเขานะคะ
เฮ้ยลูกเฮ้ย
อยากที่จะ
เฮ้ยลูกเฮ้ย
อ่า ให้เขามีชีวิตที่ดีนะคะ อยู่แบบสุขสบายนะคะ เขาอาจจะรับรู้ได้นะคะ ถึงพลังงานนะคะ บางอย่างนะคะ ที่ควาญจ่อยนะคะ ส่งให้กับเขานะคะ วันนี้ถึงได้เชื่อฟังนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นานๆ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โหรักมากครับผมถ้าว่านอนสอนง่ายอย่างนี้ครับผม ครับผมเอ็นดูเขาเลยครับถ้าถ้าเป็นนิสัยแบบนี้นะครับผม
ก็ได้แต่ภาวนาเนาะว่าให้พ่อพายเป็นแบบนี้ทุกๆวันนะคะ
ครับผม
อ่า
ไม่ คือคืออยากให้เขาแบบจากเด็กเกเรใช่ไหม
เข้าโรงเรียนแล้วเป็นเด็ก
ให้ให้เป็นเด็ก
เป็นเด็กด
ใช่เป็นเด็กดีอะไรอย่างนี้
ีเปลี่ยนนิสัยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับผม
แม่ๆคะ
อยากให้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมเพราะว่าแม่แม่
ค่ะ ก็เอาใจช่วยด้วยนะคะ
ใช่ครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ก็จะได้มาสัมผัสนะครับผมมาคลุกคลีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า
ค่ะเพราะว่าหลายๆท่านเนาะก็แบบเป็นห่วงพ่อพลายลันตานะคะ
ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราที่เราแบบเหมือนต้องแบกรับอะไรหนักๆก็เกิดจากพ่อพายนะครับผม
ก็ ค่ะ ก็
ครับผม
ก็อยากให้เขาเป็นเด็กดีเนาะ อยากให้เป็นแบบที่รักของทุกๆคนนะคะ
ครับ
ก็ได้แต่ภาวนาว่าให้เขาเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ ให้เขาปรับเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ก็สาธุนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นใหม่นะคะ เปิดชีวิตใหม่ ครอบครัวของเราเนาะ เพราะว่าวันนี้ถือเป็นวันดีฤกษ์ดีนะคะ ที่พ่อพายเชื่อฟังควาญจ่อยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งเอามาก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะ แต่วันนี้เหมือนรู้งานนะคะ แม่ควานดีใจมากๆเลยค่ะ ก็มาเห็นภาพวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ไม่เสียใจที่ ที่ดูแลเขารักเขานะคะ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมต้อง ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ ช่องใบเฟิร์นของเรานะครับผม ได้อ่าแบ่งพี่น้องช้าง อ่าหลายๆเชือกนะครับผมรวมถึงพ่อพลายด้วยนะครับผม ก็ต้อง คือทางช่อง หรือว่าทางควาญจ่อยนะครับผมรู้สึกซาบซึ้งและปลาบปลื้มใจนะครับผม ก็ยังไงก็ ขอให้ เนี่ย คำว่าช้างก็คือ พระครูประกรรม หรือว่าโคจสารนะครับผมช่วยปกปักรักษานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมให้สุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับผมมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ขอให้เฮงๆทุกคนทุกท่านนะครับผม ซื้อหวยเสี่ยงโชคก็ขอให้ โดนขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ่อพลายลันตา